สวัสดีครับผม สวัสดี FC บ่าวเดียร์ครับ มื้อนี้บ่าวเดียร์สิพามาแกะกล่องนะครับผมเนาะ ก็จะเป็นหัวยิมโนนะครับผม เป็นกระบองเพชรแคคตัสนะครับ สายพันธุ์ยิมโนนะครับผมเนาะ ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จะเป็นเชื้อด่างนะครับเนาะ แล้วบ่าวเดียร์ก็สั่งมานะครับ 10 กว่าหัวนะครับผม เพิ่นแถมให้นำแหละ บ่าวเดียร์สั่ง 10 หัวนะครับผมเนาะ ก็มาเบิ่งกันเลยครับว่าสิได้เป็นแบบใดนะครับผมเนาะ ก่อนอื่นบ่าวเดียร์แกะก่อนเด้อ อ้อ นะครับ บ่าวเดียร์สั่งชุดเพาะไปด้วยนะครับผมเนาะ ก็จะเป็นชุดเพาะเมล็ดยิมโนนะครับ บ่าวเดียร์ก็รอบที่แล้วนะครับ บ่าวเดียร์ก็เพาะไปแล้ว 3 กระปุกนะครับ ตอนนี้ก็อายุประมาณ บ่าวเดียร์เพาะไปตั้งแต่วันที่ 12 นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วประมาณครึ่งเดือนนะครับผมเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเขียวเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ 2 นะครับ บ่าวเดียร์ก็ได้สั่งมาเนาะ นะครับ อันนี้จะเป็นถ้วยชุดเพาะนะครับ เดี๋ยวเราคลิปต่อไปเราจะไปดูกันนะครับ ว่าวิธีการเพาะเพาะยังไงนะครับผมเนาะ อันนี้เขาก็จะใส่ห่อทิชชู่มาให้นะครับ ที่เขาแถมมาเนาะ นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวบ่าวเดียร์เอาใส่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> อันนี้เป็นอุปกรณ์บ่าวเดียร์นะครับ เขาแถมมาเยอะอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นยากันเชื้อรานะครับผมเนาะ มันจะอยู่ในชุดของชุดเพาะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอานี้ไว้ก่อน ชุดเพาะก็จะประกอบด้วยนะครับ ประกอบไปด้วยถ้วยนะครับ ถ้วยใส่น้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้วยใส่ดินนะครับ ก็จะใส่ลงไปแบบนี้นะครับ บ่าวเดียร์ก็จะใส่ดินให้เต็มนี้แหละนะครับ แล้วก็จะฝาปิดนะครับ ฝาปิดแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นฝาปิดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพีทมอสนะครับ ก็คือดินชั้นใต้ดินนะครับ ลึกนะครับ ดินลึกชั้นลึก มันจะมีสารอาหารครบถ้วนนะครับ ใช้สำหรับเพาะเมล็ดพันธุ์นะครับ อ่ะ ก็จะเป็น 2 ชุดแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นกาบมะพร้าวรองก้นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหินภูเขาไฟนะครับผม เอาไว้รองก้นหลังจากกาบมะพร้าวอีกทีหนึ่งนะครับ หินภูเขาไฟก็จะเป็นเบอร์ 0 นะครับ อ่ะ เบอร์ 0 อันนี้คือเบอร์ 0 เนาะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 2 นะครับ รองลงมาอีกนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ตบหน้าด้วยพีทมอสนะครับ ประมาณนี้เลย ครับส่วนตัวนี้จะเป็นยากันเชื้อรานะครับ เดี๋ยวเอาไว้ผสมกับน้ำเนาะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อราขึ้นภายในดินนะครับ ก็จะแบ่งเป็น2ชุดแบบนี้นะครับบ่าวเดียสั่งมา2ชุดนะครับ ชุดละ50 บาทเนาะ เดี๋ยวเรารอเมล็ดก่อนครับ อันนี้บ่าวเดียสั่งชุดเพาะมาก่อน แล้วก็มีเมล็ด กำลังจะตามมานะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ยิมโนแท้นะครับ ยิมโนด่างแท้เนาะ อันนี้2ชุดรอก่อนละกัน นี่เรียบร้อย เรามาดูกันครับ นี่ครับนี่ครับ เตรียมถังขยะก่อน อันนี้ที่ บ่าวเดียสั่งมา10หัวนะครับ2 4 6 2 4 6 8 10นะครับเขาแถมมาให้บ่าวเดีย5หัวเนาะ นะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกันเลยครับ เริ่มที่หัวแรกเลยนะฮะ อันนี้เป็นยิมโน ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดเนาะไม้เมล็ดก็คือเขาเพาะมานะครับ ไม้เมล็ดก็คือเขาเพาะมานะครับ บ่าวเดียแกะ เนี่ยฮะ มันจะมีรากนะครับเขาจะมีรากเขาขึ้นมาแบบนี้เนาะ นะครับ ก็คือรอให้รากแห้งสักนิดนึงนะครับค่อยเอาไปเนาะแต่ตอนนี้ก็น่าจะแห้งแล้วเพราะว่ากว่าจะมาถึงบ่าวเดียนี่ก็ แห้งแล้วนะครับอันนี้คือ1หัวนะครับ ยังเขียวๆอยู่เนาะแต่ว่าก็มีโอกาสที่จะด่างได้นะครับ โอเค1หัวผ่านไปนะครับ เรามาดูกันนะครับ นะครับ โอ้หัวนี้สวยอยู่หัวใหญ่นะครับ รากยังแบบชุ่มๆอยู่เลยเนาะเดี๋ยวรอนะครับรอให้มันแห้งนะครับ ร้านนี้เขาแพ็คมาดีมากเลยนะครับ น้องบ่าวเดียเป็นลูกค้าประจำ <laughs> นะครับ นี่นะครับก็สวยอยู่เนาะ เดี๋ยวรอให้มันแห้งนะครับ นี่นะครับ จะติดด่างสักหัวไหมนะครับติดด่างสักหัวไหมนะครับ อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด่างนะครับ ก็คือตอนนี้บางหัวก็ถ้าเกิดด่างออกด่างแรงนะครับ มันก็จะออกตั้งแต่เด็กเลย แต่ถ้าตัวไหนได้รับเชื้อด่างน้อยก็จะออกตอนโตนะครับ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ รอเลยครับ รอเลย รอยาวๆนะครับ อันนี้ก็สวยนะครับ แบบนี้เป็นลูกผสมนะครับ ลูกผสม LB Hybrid นะครับ FC มาดำหน่อยมีใคร ปลูกแคคตัสอยู่เนาะนะครับ ก็ใครที่ปลูกแคคตัสอยู่หรือว่ามีความรู้ด้านแคคตัสนะครับ ก็ บอกบ่าวเดียได้นะครับ นี่หัวนี้สวยมากครับ นี่ฮะสวยมากครับ โอเคนะครับ หัวใหญ่นี่ก็สวยเนาะ หัวละ5 บาทนะครับ หัวละ5 บาท บ่าวเดียสั่งมาหัวละ5 บาทเนาะ นะครับ หัวละ5 บาท แต่ถ้าโตมาด่างนี้ก็ขายได้หัวละ100ถ้าด่างสวยก็ หัวละ1,000นะครับ ทำไมมันถึงแพงนะครับ ใช้เวลาครับ กว่าจะหัวขนาดนี้นะครับ กว่าจะขนาดนี้อายุประมาณ1 ปีครับ นี่ประมาณ1 ปีนะครับ ได้ขนาดนี้นะฮะ1 ปี นี่1 ปีนะครับ อายุประมาณ1 ปีเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เขาปลูกขายนะครับ เขามีจำนวนมากๆเลยครับ มีเป็นหมื่นๆแสนๆต้นเลยนะครับ มีเป็นโรงเรือนนะครับ แล้วเขาก็จะปลูกแบบรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นขายได้ทุกปีนะครับ ขายได้ทุกปีอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สวยครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปบ่าวเดียจะพาชำนะครับผมเนาะ เดี๋ยวอันนี้บ่าวเดียจะให้เขาได้แห้งก่อน อุ้ยอันนี้สวยอ่ะ อุ้ยอันนี้สวยครับคุณลูกค้า นี่นี่นี่ นี่ สวยนะครับ สีสวย นะครับ ก็เดี๋ยวบ่าวเดียจะรอให้เขาแห้งนะครับ เพื่อที่พอแห้งมากๆแล้วนะครับ แห้งได้สักระยะหนึ่ง ไม่ใช่แห้งจนตายนะครับ หมายถึงว่าแห้งให้รากแห้งนะครับ เพราะว่ารากก็เพิ่งถอนมาเนาะ มันก็มีบางอันที่แบบยังชุ่มๆอยู่นะครับ ชุ่มดินอยู่อะไรเงี้ย บ่าวเดียจะรอให้รากแห้ง แล้วทีนี้พอบ่าวเดียเอาลงดินแล้วรดน้ำนะครับ จะทำให้แตกขึ้นได้ง่ายมากๆเลยนะครับ จะทำให้รากแตกได้ง่ายมากๆนะครับ เนาะ อ่ะนี่นะฮะก็เดี๋ยวบ่าวเดียรอแห้งแล้วก็จะเอาไปล้างน้ำนะครับ ดึงพวกรากฝอยออกนะครับ ให้เหลือแต่รากแก้วนะครับ รากแก้วก็จะเป็นรากพวกตอใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยนะฮะ พวกเนี่ยพวกฝอยๆนี่จะดึงออกนะครับ เพื่อให้เขาได้มีรากใหม่ที่แข็งแรงนะครับผม อ่ะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับบ่าวเดียเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะครับผมทั้งดินทั้งพีทมอสทั้งปุ๋ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เรามาลงมือชำนะครับ ลงมือปลูกเจ้าแคคตัส 10 หัวนี้นะครับ 15 หัวนะครับผม โอเคเนาะนะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ